세 번마다 기도해.
사랑을 좀 주세요. 사랑이 모자라요. 매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니. 사랑을 좀 주세요.
สวัสดีครับ The Tuna นะครับ วันนี้นะคะผมกลับมาแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาป่วน map Brookhaven นะครับ ก็ใช่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาป่วน ที่ผมไม่ได้ทำ YouTube นานเพราะว่าเครื่องผมไม่ดีนะคะ แล้วผมไม่มีผู้ติดตามด้วยนั่นคือสาเหตุที่ผมกับเพื่อนเลิกทำนะครับ ก็ผมจะกลับมาทำนะครับ แล้วถ้าผมเริ่ม อ่าไม่มีกำลังใจทำผมก็จะพักไว้สักพักนะครับ แล้วก็ค่อยมานั่งทำใหม่นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพามาเล่นใช่ครับ ก็จะพาไปนู่นไปนี่นะครับ ตามอัธยาศัยผมนะครับ เนื่องจากว่าผมเป็นคนชอบเที่ยวนะครับ ไปนู่นไปนี่ปกติของผมนะครับ จริงๆผมเข้ามาผมจะปล้นธนาคารนะครับ แต่อันนี้เป็นอ่าเหมือนกับผมสุ่มมาได้คนต่างประเทศนะครับ อย่างแรกเลยผมจะไปดูเมืองนะครับ ว่าตรงไหนมันมีบ้านคนไทยหรือเปล่าที่แบบตั้งชื่อบ้านนะครับ ว่าเออคนไทยนะครับ ก็นี่มาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโทรคมนะครับ ขึ้นมานั่งเลยแล้วก็เลื่อนดูนี่ครับนี่ครับ ก็ ก็ ก็อะไรอ่ะ โอเคผมดึงสติผมกลับมาแล้วแล้วผมก็จะไปแล้วเช่นเดิมนะครับ ก็กดปุ่มไหนเนี่ย โอเคไปเลย อืมผมก็จะไปทะเลแล้วผมก็ปิดคลิปแล้วว่าทำคลิปนานไม่ได้ เครื่องไม่ดี ก็จะเดินเล่นไปก่อนช่วงเวลา <laughs> ก็ โอ้แถวนี้มีบ้านคนด้วยอ้าวหายไปแล้วหายต่อหน้าต่อตา ผมก็ขอ อ่าแป๊บนะ ผมก็ขอปิดบ้านแป๊บนึงนะครับรำคาญโอ้ยกดผิด โอเคไปกันเลยกบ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 เอาเอาเอามือบอลนะครับก็จะกดผิดไปมั่วเลย เดี๋ยวผมไปทะเลก่อน หาทะเลก่อน ผมจำได้ว่าทะเลมันอยู่แถวนั้นนะ เห็นป่ะเห็นทรายแล้วนะใช่ใช่ใช่ก็นะครับ ก็เตรียมตัวจากลางั้นก็บอกเลยตรงนี้เลยละกันว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็ติดตามผมนะครับ ก็ ผมก็มีสอนคลิปบางคลิปบางอย่างนะครับ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ